พูดเล่นยังไม่ได้เข้าคำถามเลย
ดู สติกลับมาสติกลับมา
โอเค
ยาเก๊กคูมีส่วนผสมหลักเป็นเก๊กฮวยหรือเก๊กซิม
เก๊กชิม
ใจร้าย น่าสะใจมาก
หัวเราะกันไปแล้วคุณชายา คุณชายาวิชัยคุณหัวเราะเกินขอบเขต เอ้ยเร็วเร็วเอามาผสมยาเร็วเอาเก๊กซิมมาผสม มันเป็นใบหรือเป็นเม็ดเนี่ยอยากรู้
มันดูเหมือนง่ายไปที่จะเอาเก๊กฮวยมามันก็เลยต้องมีสมุนไพรชื่อเก๊กซิม
ก็เลยเก๊กซิมเก๊กซิมเม็ดมันเป็นยังไง เม็ดมันเป็นยังไงเก๊กซิมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ออกดำๆหรือชมพู
คิดสิเพื่อนคิด
พี่ปอน
<laughs> โอ้ยโอ้ย
บางทีสมองมันก็รวนได้เหมือนกันนะเพื่อน
ไปต่อไปต่อยังมีเวลา
หายใจ
โอเค
หายใจลึก
ถ้าคุณยิ่งดูก็ยิ่งมันยิ่งดูก็ยิ่งฮายิ่งดูก็ยิ่งได้ความรู้และคู่ที่จะมาแข่งสองทีมนี้ก็พร้อมอยู่แล้วไม่รอช้ามาเลยโอ้ สวัสดีครับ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 โอ้ยวายตัวเองวาย ว้าวโอ้โห อะไรกันนี่อะไรกันนี่
ว้ายรายกา
เจอแต่สาวๆสวยๆหมดเลย
รไม่เคยมาเลยอะ
บ่อยไหมป่ะบ่อยไหมป่ะบ่อยไหมป่ะเราอะ
แล้วสร้างวีรบุญวีรกรรมวีรเวรวีรเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยอะ
โอ้มันหมดเลยนะ
ตายแล้วนี่จะมาเอาคืนเพราะวันนั้นไปแล้วจุกหมดเลย
เขาบอกว่าซีทเบลต์รัด
รัดน้อยไปกันดึงเองแหละ แล้วนี่มาเจอกัน
ค่ะ
นะฮะอุ้ยนี่
ใช่ค่ะ
สาวที่ไหนอะ
ฝากตัวด้วยค่ะ
<laughs> อุ้ยเหรออุ้ยทำไมสวยเงี้ยไปขุดขึ้นมาหรือว่าใช้ลูกลนไฟ
คนข้างบ้าน สวยมาก
เอาน้ำราดแล้วขึ้นมา
ทำไม
ไม่ใช่ต้นไม้นะ
<laughs> สองทีมนี้มาเจอกันน่าจะฝึกฝนดูมาพอสมควรว่าจะเจอยังไงหลักการสำหรับรายการปริศนาฟ้าแลบอ่ะเขาจะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องทำยังไงถึงจะชนะ
ก็ต้องมีไหวพริบและมีสติมากๆซึ่งดิฉันไม่มีเลยค่ะ
เอา <laughs> แล้วทุกครั้งจะมีจากทางบ้านมานะฮะซึ่งใช้บริการของ AIS นะครับ 3G 2100 กดดอกจัน 544 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกอันนี้ฟรีก็จะถูกคัดเลือกเข้ามาเหมือนคุณ เฟิร์นคุณ
เท้งครับ
เฮงอ่ะมาทีละคู่ทีละคู่ชนะ3คนเป็นแชมป์ทันที อ่ะผู้กล้าหาญมาใครจะเป็นคู่แรก
สีน้ำผึ้ง
เอาโยนเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะพี่ไฮ
ฮะ เอาได้เลยมันเป็น
จริงเหรอ
แล้วให้พี่น้ำผึ้งนะ
ผู้ทำความรู้
โอเคนะ
โอเคไหม
โอเค
โอเค
ก้าวมาแล้วนี่
เรา
เรารักกัน
สู้กันอย่างนักกีฬาความจริงเรารักกัน
เรารักกัน โชคดี
โชคดีนะเพื่อนขอให้เพื่อนชนะ
ข้างหลังเลย เอาจะใช้ส่วนไหนประสบการณ์มีแล้ว
สุดนะ อ๋อสบายมากเพราะว่าตอนนี้สะสมประสบการณ์เยอะมากแล้วกลับไปเนี่ยไปดูตลอดเลยค่ะเพราะเราคิดว่าเราจะต้องกลับมาอีกครั้งเพราะว่าตอนนี้รายการนี้ดังมาก
อ๋อฝึก ดูเอา โอ้รู้ได้ไงอ่ะ
พูดไม่ค่อยเอาใจรายการเท่าไหร่
โอ้เราเห็นไฟยัง
ปริศนา
มันจะแตกตรงนี้แหละนะ
มาใหม่เล่นก่อนไหมล่ะจะได้ตื่นเต้นเอาไหม
พูดมาใหม่เล่นก่อนเลย
เอาได
ใช่ไหมนี่เขาได้เปรียบไง
้ อ๋อเจนเวทีแล
ลองดูดิว่าสุดท้าย ใช่ใช่ใช่
้ว
ไม่เจหรอกพี่ก็ได้แค่เลข3แล้วพี่ก็ตกลงมา
เก็บตัวก่อน
โอเค
พูดมาใหม่น้ำพึ่ง
ไม่ตื่นเต้นได้
งั้น
นั่ง
ค่ะ
ไปก่อนเลยนะคะงั้นไปก่อนเลยนะคะ
ก่อนเลยนะ โอเคเก็บตัวที่เหลือ
ลงพลังลงพลังลงพลัง
ให้กำลังใจไป ลงเข้าสู่ทีมของเราเก้าอี้ล่อฟ้า บรรยากาศเป็นไงบ้างคุณน้ำพึ่ง
โอเค
ดูอยู่ที่ทางบ้านแล้วมานั่งเก้าอี้
บรรยากาศเหมือนอยู่ที่ดิสนีย์เวิลด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเล่น free fall อะค่ะ เฮ้ยจริงเหรอมันก็น่ากลัวสิคะตอนลงอะ
เฮ้ย เอ้ามีถ่ายทอดสดด้วยเห็นไหมเนี่ย
ไม่กลัวหรอก
<laughs> เรามานั่งแล้วนะ
ตื่นเต้นนิดนึง
จะบอกอะไรกับเขาบ้างอะ
โอเค
เก้าอี้จ๋า
เก้าอี้จ๋า อย่าตกลงไปนะจ๊ะเราจะต้องขึ้นให้ถึงเลข10นะจ๊ะเก้าอี้
อ้าวคือถึงเลข10เลยเหรออ้าว เหรอ ไอ้คุยกันรู้เรื่องอะ
นี่ยังไม่ได้ตอบเลยเสร็จแล้วเหรอ ชนะ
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 เอ๊ไม่น่าเชื่อ
และสมมติว่า
มโน
ถ้าสมมติว่า
ผิดล่ะคะถ้า
เองล้วนๆ
ถ้าผิ
สมมติว่าผิดมันจะเป็นยังไงล่ะครับ
ดจะเป็นยังไงผิดไหมจะเป็นยังไง โอ้ย เลย โอ้
พี่โหน่งทำไมพี่ให้หนูขึ้นมาก่อน
ฉันไม่รู้ว่ายังเป็นอย่างนั้น
น่ากลัว
หัวกระเด็นเลยแล้วเราจะเหลือเหรอเนี่ย
ขอกลับก่อนนะคะ
โอเค
พร้อมปริศนาฟ้าแลบ โอ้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  จับเวลาถ้ายายซื้อแว่นตามาใช้แว่นตาจะเป็นของตาหรือของยาย
ของยาย
ถูกต้องครับโอ้ สบายมาก ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ง่ายๆ
แล้วถ้าตาซื้อแว่นตาให้ยายแว่นตาจะเป็นของยายหรือของตา
ของยาย
ถูกต้องครับเฮ้ย เฮ้ย พูดมาใหม่ ไม่มีสับสนแล้วถ้าตายืมแว่นตาของยายมาใส่แว่นตาจะเป็นของตาหรือของยาย
ของยาย
อะไรเนี่ยไม่ได้ของยายเฮ้ย สามแล้ว เฮ้ย
มันอยู่ที่สมอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วตอบผิดไม่ได้แล้วดูโง่เลย
เอาละ ไปต่อเราได้มาแล้วสามยายพาตาไปซื้อแว่นตาถามว่าแว่นตาจะเป็นของใคร
ของยาย เฮ้ยไม่ใช่แว่นตาเป็นของยายที่ให้ตาพาไป
แปลว่าของใคร ลงไหม
หล่นลงมาแล้ว
ลงมาว้าว โอ้โหเสียดายไหม
อุตส่าห์ขึ้น
เสียดาย
เสียดายมากแล้วใช่นี่มันต้องเริ่มต้นใหม่เลยไปถึงสามแล้วอะ
แล้วอ่ะ คำถามมันวกวนเกินไปขอใหม่ค่ะ
นางสมศรี โสดไหม
โสดค่ะซิงด้วย
โสดได้ไงเขาชื่อนางสมศรีอ่ะ
เออก็จริง ไม่ใช่เราพูดเล่นกัน
เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
เราพูดเล่นยังไม่ได้เข้าคำถามเลย
ดู สติกลับมาสติกลับมา
โอเค
ยาเก๊กคูมีส่วนผสมหลักเป็นเก๊กฮวยหรือเก๊กซิม
เก๊กชิม
ใจร้าย น่าสะใจมาก
หัวเราะกันไปแล้วคุณชายา คุณชายาวิชัยคุณหัวเราะเกินขอบเขตเอ้ยเร็วเร็วเอามาผสมยาเร็วเอาเก๊กซิมมาผสม มันเป็นใบหรือเป็นเม็ดเนี่ยอยากรู้
มันดูเหมือนง่ายไปที่จะเอาเก๊กฮวยมามันก็เลยต้องมีสมุนไพรชื่อเก๊กซิม
ก็เลยเก๊กซิมเก๊กซิมเม็ดมันเป็นยังไง เม็ดมันเป็นยังไงเก๊กซิมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ออกดำๆหรือชมพู
คิดสิเพื่อนคิด
โอ้ยโอ้ย
บางทีสมองมันก็รวนได้เหมือนกันนะเพื่อน
ไปต่อไปต่อยังมีเวลา
โอเคโอเค
ถ้าคุณมีไม้ขีดไฟก้านเดียวเท่านั้นเองฮะทั้งมืดทั้งหนาวเลยในห้องที่มีฮีตเตอร์กองฟืนตะเกียงเทียนไขคุณต้องจุดอะไรก่อน
กองฟืน
จุดอะไร
จุดทำไมเรามันฮีเตอร์นะ
ด้วยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องคุณต้องจุดไม้ขีดไฟก่อน
จุดเทียน
คุณไปจุดอะไรอย่างอื่นได้ยังไงอ่ะไปจุดนี่
ใจร้ายมาก
มันมีอยู่ก้านเดียว
ผิด
มีอยู่ก้านเดียวนะอกอีแป้นจะแตกเคยได้ยินไหม อีแป้นเป็นตัวอะไร เอา ตัวอะไรไม่ต้องงงตอบ
อีแป้น
อีแป้นครับเป็นตัวอะไร
มันต้องมีนมใหญ่
เดี๋ยวไม่ได้ถามว่าลักษณะเป็นยังไงถามว่ามันเป็นตัวอะไร
วัว
อย่าคิดเองอย่าคิดเองเอาความจริงช้างมันเป็นช้าง
อ๋ออีแฟนแฟน
ไม่เกี่ยวไปกันใหญ่เลย
ตอนแรกดิฉันนึกว่าดิฉันฉลาดมากพอมารายการนี้มันตรงกันข้าม โอ
โอ้สามข้อแรกมันเป็นเรื่องราวของ
้ พี่น้อง
หลังจากนั้นแกไม่เอาอะไรเลย มีทางเดียวที่จะช่วยเราได้ต้องเอาเก๊กซิมมากิน เราได้ไม่น้อยนะที่ติดกันอ่ะสามข้อติดกันเลยโอเค ลงมาลงมา ได้มาเคลียร์สาวเราก่อนงานเห็นเพื่อนเป็นยังไงเอ้าบรรยากาศอยู่ที่บ้านคนละเรื่อง
โอ้ ย คนละเรื่องเลยแล้วเราเวลาเรา
ก่อนนั่งก็คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
พอนั่งถามไปหนึ่งสองก็ยังคนละเรื่อง
คนละเรื่อง
พอเริ่มผิด
ก็
เรื่องมาแล้ว
ใช่ค่ะเพราะตอนที่เราดูทีวีที่บ้านใช่ไหมแล้วเราก็ดูแบบว่าดาราคนอื่นตอบแล้วก็แบบโอ้โหแค่นี้เองอะ
ดูทีวี
โอ้โห
อะไรอ่ะ
แบบแค่นี้ก็ตอบไม่ได้อย่างเงี้ยพอเราตอบไม่ได้บ้างอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เราจะบอกว่าไงอ่ะ ท่านผู้ชมขา
บางทีมันคำถามมันยากเกินความคาดหมายค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้คุณแก้ควยหรือเก๊กซิม
เก๊ก เออแต่ตอบได้ยังไงเนอะพี่
มันรีบไงมันอยากมันชนะแน่ไง
ไม่ใช่มันคิดว่าพี่หลอกอะ
พี่ไม่เคยหลอกใครเลยนะพี่เป็นคนจริงใจเป็นคนที่ใจดีมาก แล้วพี่ก็เป็นหน้าที่อ่านทำหน้าที่ไป
จ้า
พี่ทำหน้าที่
จ้า
มีคนที่มีความสุขอยู่ในคิดกักกักอยู่ข้างหลังเนี่ยแล้วปวดสมาธิมาก
ชอบจริงๆนะเก๊กคูที่ผสมเก๊กคู
เอาล่ะเดี๋ยวตาเธอบ้างนะ
มันเป็นเม็ดใช่ไหม
โอ้ฉันไม่มี
ไม่เรื่องตาเธอเขาไม่รู้เรื่อง
เพื่อนเธอไอ้นมใหญ่
เขาจะโดนไหม เรามาวิเคราะห์ คุณอาภาพรคุณนายเขาเคยมาแล้วไม่เข็ด ไม่เอาเขาจะโดนอะไรแว่นตานี่จะโดนไหมแว่นยายแว่นตาแว่นงงปุ๊บไปทางนี้ไม่โดน
มา ไม่ตอนแรกเราเรียง logic ดีๆแล้วไง
ดีหมดแล้วไง
จินตนาการภาพเห็นอีไอไปซื้อแว่นให้อีตาอะไรอย่างเงี้ย
พอข้อสี่ยายไปซื้อให้ตาปุ๊บอาจจะกลับเป็นของยายอีก
เอาไปของ ไม่ยายมันยึด
ยายไหนละยายนี่สิฮะ
อีแป้นอีแป้นข้ออีแป้น
ฮะ
ข้ออีแป้นนะฮะ
หนูสงสัยทำไมอีแป้นนมใหญ่
พ่ออีแป้น
มันไปเกี่ยวกันตรงไหนคะ คุณนึกถึงคุณฮายหรือเปล่าคะ
คุณ ไม่คุณสนิทกับเขามากขนาดนั้นเลยรู้ไปหมดเลยให้รู้ไปเลยตกลงได้สามนะเราไม่คุยถึงเรื่องคำถามคำตอบแล้วนะ
แน่นอนค่ะแน่นอน ค่ะ ไม่คุยค่ะ
ส่งตัวเข้ามา
ต้องยังไงทำไมใช้เวลาเร็วจังเลยอะ
เดินมาเหมือนหนึ่งผู้ชนะ
ประหนึ่งว่าเราคิดว่าผู้มีประสบการณ์อย่างเรา
เป็นอย่างนี้ แน่นอน
ถ้าเราทายนะไม่น่าจะเกิน 3 หรือ 4เอาให้3เต็มที่ไหม
หายหาย
เฮ้ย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 
เพราะว่าเวลาตอนนั้นที่เราไปเราหายไปสักพักเราก็ได้3แค่นี้แหละ
3เหรอ
ได้ไหม
เฮ้ย
ได้3เหมือนกันพี่
แม่นมากเลยอะ
โอ้ยแม่นแม่น
เฮ้ยประสบการณ์มีประโยชน์
มีประโยชน์มีประโยชน์เพราะว่า
แต่ตอนนี้เขาจะโดนอย่างที่เราโดนไหมแล้วเขาจะเหลือสักสองไง
หนูว่าพี่จะตอบได้3ข้อแรก
อ้าว
อีก3ข้อหลังพี่จะตอบไม่ได้
เอาก็เสมอสิ
เพราะว่า
เพราะว่า
พี่เก่งนะพี่เก่งพี่มาครั้งนึงแล้วนะ
อย่าบอก เดี๋ยวถ้าเกิดสามได้แต่ถ้าเกิด
ต้องไปศึกพี่ก่อนว่า
สามไม่ได้ก็เหลือสองเขาแพ้นะ
ใช่พี่จะแพ้
ดูมัน
โอ้ยตอนแรกมาแบบ
อย่าพูดอย่าบอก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 
มั่นใจอ่ะ ใช่แล้วตอนนี้ก็ตอบถูกหมดเลย
เอาละต้องการสามเป็นอย่างน้อยมากกว่าชนะเก็บให้ได้สามคนนะฮะใครได้สามคนก่อนเป็นแชมป์ไปนะเอ้า โอนหายขึ้นเลยเก็อีรอปา โอเค
รัดเบาๆนะรัดเบาๆนะ เรากลับไปพี่ระบมมากเลยเข้าใจไหม
เวลาหมดหมดเวลา พรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาจัดเต็มความฮากันต่อ กับแขกไม่ได้รับเชิญคนนี้
เพื่อจะเป็นแชมป์ ใครเนี่ย เขาจะถ่ายรายการเขามายืนทำไมอ่ะ นี่ใครนี่โหนง นี่โหนงนี่เท่ง นี่ไงเมา
ต้องมาดูว่าผมต้องมาสักวันหนึ่งให้ได้
คุณทำท่าผมได้ยัง
พี่หลังไปเลย
ผมไม่เคยแลบลิ้นเลย
ผมเห็นคุณพยายามไม่รู้ตัวหรอกเป็นอาฟแล
นี่หนู ดูแล้วอย่าเสียงดังนะ
เอาผมไม่เสียงดังผมจะต้องมาให้ได้ผมจะดูช่องทางก่อน
โอเคดูนะ
โอเคผมดูครับ
โอเคพร้อมนั่งล่างนั่งล่าง
แล้วไม่เชื่อก็ไม่ได้เดี๋ยวตกงานอีก
พี่หม่ำคะ
ครับ
อวยพรให้หนูหน่อยสิคะ
เธอทำได้อยู่แล้ว
ไม่ได้
ถ้าคุณไม่ได้เป็นแชมป์นั้นมากระทืบผม
ครับผม
เดี๋ยวพี่ไฮบอกว่า
กระทืบก่อนได้ไหม
เป็นนี่กระทืบยังพอทนอยู่อันนี้กระทืบ